โอเคแล้วผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมนี่ก็คือผมในรายการ ยู เอ้ย เอ็ม เอส ซี Channel นะครับผมแหมไม่ได้อัดคลิปนานจำที่ช่องตัวเองแค่ไม่ได้นะครับผม ก็ ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณห้าวันนะถ้ารวมวันนี้ด้วยเดี๋ยวก็ทำวันที่ห้าแล้วเพราะตอนนี้ผมอัดตอนประมาณ บ่ายโมง บ่ายโมงห้าสิบหกนะครับผม ซึ่งที่ผมไม่ได้อัดคลิปนานเพราะว่าผมไปติดเกม Minecraft กับ น้องนะครับผม ซึ่ง ผมก็ไปติดเกม Minecraft ไปเล่นกับน้องมานะครับผม ก็เลยไม่ได้อัดคลิปเลยไปใน ภายในเวลาสี่วันที่ผ่านมานะครับผม วันนี้ก็เลย มาอัดสักหน่อยนะครับผมเดี๋ยว มันจะแปลกๆนะเดี๋ยวช่องมันจะ ไม่มีคลิปลงเลยเออ ก็ไปติดเล่น Minecraft กับ คือไปติดเล่น Minecraft กับน้องมานะครับน้องข้างบ้านนะเออ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับผมแล้วผมก็ไม่ได้ฟาร์ม ผมก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรเพิ่มด้วยนะครับผมเนี่ยยังเวลสิบเอ็ดอยู่เลย คือผมไม่ได้เล่นฟาร์มคือผมไม่ได้ฟาร์มเลยไงเกมเนี้ยคือไปติด Minecraft เกินเนี่ยเออ ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสี่วันนะครับผม ก็ ไปติด Minecraft มาเออ ก็เลยไม่ได้ฟาร์มนะครับผมก็ดูจากเลเวลได้เลยนะผมแต่ผมก็ทำอะไรเพิ่มเติมมานะเนี่ยนี่ผมทำชั้นสองเสร็จแล้วนะผมทำทั้งหลังคาทำ อะไรเสร็จแล้วนะผมแล้วก็วางเป็นห้องเก็บของนะด้านบน ด้านบนนี้เป็นห้องเก็บของนะ เออ ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนี่ยเก็บของนะผมเดี๋ยว part หน้าถ้าผมฟาร์มของถ้าผมมีของนะ part หน้าผมจะมาทำโรงเพาะปลูกนะ โรงเพาะปลูกพืชผักนะครับผมก็คลิปนี้ก็ มาชี้แจงเรื่องการทำไมผมไม่ลงคลิปภายในเวลาสี่วันนี้ผม เฮ้ยคุณจะพูดเร็วทำไมเนี่ยทำไม บอกแค่บอกว่าคลิปที่ผมไม่ได้ลงคลิปมา ภายในระยะเวลาสี่วันที่ผ่านมานี้ผมเหตุผลทำไมถึงผมไม่ลงนะครับผม เออ ก็ ติด Minecraft ด้วยนะผม คือนานๆที่จะได้เล่นกับน้องไงได้เล่นกับน้องข้างบ้านนะผม แต่ผมไม่ได้เล่นคอมตัวเองนะผมไปเล่นคอมน้องครับผมเพราะว่าคอมน้องข้างบ้านผมมันมี สอง มีสองเครื่องไงเออไอ คอมผมมันชื่อไอบีนะผม คือคอมมันอะมีสองเครื่องเพิ่งมาเล่นคอมนะผมแต่ผมเล่นโน้ตบุ๊กของมันนะผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปลงเลยนะผม ก็ขออภัยด้วยนะผมที่ไม่ได้ลงคลิปนะเออก็ไปติด Minecraft นะผม น่าจะลงแล้วล่ะช่วงนี้น่าจะได้ลงละ อ่า ก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรเพิ่มเลยนะผมก็ ก็ผมไม่ได้ฟาร์มเพิ่มอะไรติด Minecraft เกิน เพราะว่านานๆทีจะได้เล่นกับน้องไงเพราะน้องข้างบ้าน คือไอบีมันมันอยากเล่นกับผมไงเออ คือมันอยากเล่นกับผมมานานละเพราะเมื่อก่อนผมไม่คอมคอมผมมันดีอยู่ไงแล้วมันก็ เสียไม่ได้เสียดิตอนนั้นคอมมันดีแต่เน็ตไม่ดีนะผมเน็ตผมไม่ได้จ่ายนะเออก็เลยไม่ได้เล่นกับมันนะผมแต่ตอนนี้ผมมีเน็ตแล้วแต่คอมมันไม่ไม่ดีนะผมก็เลยต้องได้ไปยืมแต่มันมีโน้ตบุ๊กสองอันพอดีไงโน้ตบุ๊กอีกอันนึงเป็นของพี่มันนะผม แต่พี่มันไม่ได้ใช้เออก็เลยเอามา ให้ผมเล่นนะครับผมนี่ ขอโทษด้วยนะผมที่ไม่ได้ลงคลิปนะตอนนี้ก็ขอมาเลเวลสิบ สองก่อนก็แล้วกันนะ เออ มาลงคลิปสัก หน่อยนะเออเดี๋ยวมาชี้แจงเฉยๆว่าเหตุผลทำไมถึงไม่ลงคลิปนะครับผม ชี้แจงเฉยๆนะว่าทำไมถึงไม่ลงเกม Raft นะครับผม ก็เพราะเหตุผลนี่แหละครับ นี่ก็วันที่หนึ่งนะผมลงคลิปล่าสุดวันที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ น่าจะประมาณวันที่ยี่สิบหก ประมาณลงคลิปวันล่าสุดนะ น่าจะประมาณวันที่ยี่สิบหกมั้งลงคลิป part ที่สี่อ่ะใช่ไหม อันนี้น่าจะ part ที่ห้านะครับผม ก็ลงมาตั้งนานแล้วล่ะ จริงๆก็จะอัดอยู่นะแต่ขี้เกียจอัดอ่ะเออ ติดแล้วผมแล้วผมก็ไปติด Minecraft ได้ไง เออ เหตุผลทำไมผมถึงไม่อัดนั่นเหรอเพราะว่า โน้ตบุ๊กของมันโน้ตบุ๊กของพี่มันอ่ะมันก็ไม่ได้แรงไงเอาไว้ทำงานนี้ แต่มันเล่น Minecraft แบบลื่นๆอยู่นะมันเล่นลื่นอยู่อะแต่ มันอัดไม่ได้ไงคือมันอัดไม่มันก็อัดได้แหละแต่มันจะ lag มันจะ lag ไงผมเคยอัดละเคยลองโหลดมาอัดละแต่มัน lag ผมก็เลยไม่อัดดีกว่า นะครับ เออ มาชี้แจง คลิปนี้ก็มาบอกนะว่าทำไมผมถึงไม่ลงคลิปนะไปติด Minecraft มานิดหน่อย เออเดี๋ยวสักวันผมถ้าว่างๆผมอาจจะอยากผมอาจจะได้ stream ก็ได้นะ stream แบบ stream เกมเนี้ยแบบนั่งพูดคุยกันไป โอ้ย ไม่ได้เล่นเกมนี้นานนี่นี่ผมได้ปืนแล้วนะเนี่ยอยู่ดีปืนก็มาจากไหนไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ปืนก็มาจากไหนไม่รู้นะผม อ้าว อ้าว อยู่ดีปืนก็มาจากไหนไม่รู้นะ ก็มีลูกกระสุนอยู่สามนัด โอเค มีน้ำมากเลยน่ะ ไม่ได้ฟาร์มเลยอ่ะ คือติด Minecraft เกินไปอ่ะ คือบ้านน้องมันก็ไม่ได้ไกลนะมันคือมาอยู่ข้างบ้านผมเลยอ่ะ แบบเดินออกไปหน้าบ้านปุ๊บคือเจอเลยหน้าบ้านน้องผมอ่ะ คือมันอยู่ใกล้ไง ผมก็เลยไม่ได้เล่นเกมนี้เลยนะผมไม่ได้ฟาร์มเลย ไม่ได้ไปฟาร์มนอกรอบอะไรเลยนะครับผม ไม่ได้ไปฟาร์มนอกรอบไม่ได้ไปหาของอะไรเพิ่มเลยนะผมแต่ก็ทำกล่องทำชั้นสองเพิ่มเติมมานะ ก็ทำได้แค่นี้แหละ วันนี้ผมหิวน้ำมากเลยนะตอนนี้ไม่ถึงในเกมนะไม่ใช่ในชีวิตจริงเออ ไม่จริงเพิ่งกินน้ำมาเมื่อกี้ นี่จะพังละ นี่ ทำเพิ่มทำเพิ่ม โอเค จะไปสิบสองแล้วว่ะ มามาต้องการไม่สิบสองคลิปนี้ขอแค่เลเวลยี่ขอแค่เลเวลสิบสองพอนะ เออ ขอแค่เลเวลสิบสองพอ ก็ขออภัยด้วยนะผมขออภัยอีกทีนะที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะผมก็ ไม่เป็นไรนะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ฮะมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อปิ้งได้หลายอันเฮ้ยสุดยอดว่ะ เฮ้ย นี่ตอนนี้ผมก็ได้เครื่องปิ้งมาใหม่แล้วผมก็คลิปนี้ก็มา ชี้แจงนะครับว่าทำไมถึงไม่ได้ลงคลิปนะครับผมก็มาบอกแค่นี้นะครับผม เอาเดี๋ยวก่อนขอจัดการฉลามก่อนนะครับผมนี่นี่มันว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว แทงแทงอ้าว เฮ้ย มันก็พังง่ายเกินหรือว่าตัวนี้มันเคย กัดไปแล้วแล้วมันก็มากัดซ้ำอีกที นี่ไอ้แหลมมันฉลาดเหลือเกิน อันนี้ไหม เชือก โอเคเอามาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะเดี๋ยวมันฟังโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มาชี้แจงแค่นี้นะครับผมก็ใครชอบก็อยากให้ผมทำคลิปอีกไม่อยากให้ผมหายในการทำคลิปไปงานนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม และพรุ่งนี้น่าจะลงอีกนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย